สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือ2ขอนแก่นนะครับหรือวัฒนชัยเจริญรถบ้านสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือ2ขอนแก่นด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะไปจัดส่งรถ Toyota Hilux Vigo Champ คันนี้นะครับ ที่จังหวัดบึงกาฬนะครับก็จะออกเดินทางเช้านี้ให้ไปถึงลูกค้าก่อนเที่ยงนะฮะก็ค่อนข้างไกลอยู่เกือบ300กิโลนะครับผมนะฮะ ก็เรียบร้อยนะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายให้ลูกค้าเรียบร้อยรวมกระทั่งนะฮะ ในส่วนของ นะ พวก เพิ่มเติมนะฮะ ก็มีการเปลี่ยนให้ล้างทำความสะอาดล้างช่วงล่างให้อีกเพิ่มเติมเมื่อคืนนะครับ อันนี้ก็แบตเปลี่ยนให้แล้วนะครับเป็นแบตใหม่ เป็นของ GS นะครับแล้วก็ไฟปัดน้ำฝนเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนกลางทางนะครับนี่ขึ้นมาหมดแล้วนะครับ ก็เล่มเอกสารพร้อมโอนเลยคันนี้ ต้องขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับเราก็จะเดินทางตอนนี้นะครับเช้าๆเลยนะครับกุญแจทุกอย่างอยู่ เอกสารเล่มใบปัดน้ำฝนนะ โอเคเดี๋ยวเราติดตามในการเดินทางของนะฮะรถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับเดี๋ยวไปด้วยกันพร้อมๆกันแต่เช้าหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าเช้าๆแบบนี้นะครับรถจะไม่ค่อยติดนะครับขับรถสบายนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับลูกค้าเดี๋ยวก็ถึงนะครับขอบพระคุณลูกค้ามากๆครับ
เริ่มเข้าแล้ว
เดี๋ยวกุญแจรถฟอร์จูเนอร์ให้พ่อหน่อยลูก จะเปลี่ยนหลอดไฟท้ายหลอดหนึ่งตัวหนึ่ง หลอดไฟท้ายหนึ่งหลอดจะต้องเปลี่ยนให้ลูกค้า นะครับแล้วก็จะถึงบ้านลูกค้าอีกไม่ถึง100 เมตรนะครับผมนะฮะ นี่ครับไปเลย นะถึงบ้านลูกค้าแล้วแป๊บเดียวนะครับ ก็มาแต่เช้ามันก็จะค่อนข้าง ทำเวลาได้นะครับแล้วก็ นะครับการขับขี่วีโก้ก็วิ่งดีอยู่แล้วนี่ครับไฟเบรกก็เปลี่ยนให้แล้วนะครับ จอดแวะเปลี่ยนข้างทางนะครับแล้วก็แผ่นรองพื้น สีใส่ให้เรียบร้อยนะครับลูกค้า ไม่รู้ว่ามาถูกไหมนะครับ ถูกอยู่นะครับเห็นพี่แกออกมาแล้วนะครับถึงบ้านลูกค้าแล้ว ได้รถดีๆไปใช้แน่นอนนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราส่งมอบลูกค้าอีกทีหนึ่ง ครับถึงบ้านพี่ชายแกแล้วนะครับผมนะฮะก็มาอยู่ค่ำคืนที่นี่นะครับ ก็ได้ขอให้ใช้รถอย่างมีความสุขเฮงๆรวยๆนะครับโชคๆมันๆสำหรับคันนี้ นะครับ ถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยเมื่อเวลา นะครับ 10:35 น.นะครับออกมาประมาณ 6:30 7:00 นะครับ โอเคครับขอบคุณครับ